เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาหาของหายากนะครับ ก่อนที่จะพาไปทำป้อมปืนนะ ของหายาก ไอเทมที่ใช้ในการ craft มันก็คือ metal pipe หรือว่า ท่อเหล็กนะครับเนี่ยท่อแป๊บโลหะแบบนี้นะครับ มันหาจากไหน หลายคนไม่รู้นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้มันหาจากตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นกองเศษเหล็กนะครับ กองเศษเหล็กแบบนี้เลย แบบนี้นะครับมันไม่ได้สุ่มตลอดเวลานะครับ ไม่ได้มีทุกรอบ แต่ส่วนมากจะมีตาม กล่องกองเศษเหล็กนะครับ กองเศษเหล็กแบบนี้ ตรง outpost ก็มีนะครับตอนนี้ผมอยู่ตรง outpost นะก็จะมี เห็นไหมครับ มีท่อโลหะออกมา ก็เก็บเข้าตัวนะครับ ไหนไม่สำคัญ ตะปูออกก่อน นี่อีกกองนึง ไม่รู้ว่าจะมีไหม ของนี้ไม่มีนะฮะ เดี๋ยวไปดูใน outpost ครับ ใน outpost อีกกอง เห็นไหมครับเอาใน outpost มีนะครับ ท่อโลหะแบบนี้ ผมก็ได้ครบมา3ท่อแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปทำป้อมปืนนะครับพาไปทำป้อมปืนในคลิปหน้านะ ก็ถ้าใคร อยากจะหาแหล่งแบบเยอะๆกองแบบนี้เยอะๆมันจะอยู่ ประมาณที่มันเป็น ซากรถนะครับ ที่มันเป็น โรงรถที่เป็นซากรถเลยนะครับอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือโซนแถวๆนี้ ก็เอาไปลอง ทำกันใช้กันดูนะครับเทคนิคนี้ สำหรับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ขอกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม สำหรับนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ขออีกจึกหนึ่ง ไม่มี กองเดียวกัน ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ